แอดนี่ สู้ๆนะคะ
พี่คิระ
ครับ
ว่าไงว่าไง
ชักอยู่ไหน
สู้
ลังใจหน่อยดิเอาจริงนะมันได้เวลาเปิดหมวดเอาจริงแล้วเราเล่นตลกติดฮากันมามากพอละไอ้เหี้ยวันนี้แหละ end game
ตั้งแต่เล่นมา
อ่อนให้มามากพอละไอ้สัตว์
โอ้ไอ้พี่เดมอนไม่หา
อ่อนให้มามากพอล่าบัดซบ
ลังใจหน่อย
เอาเว้ยสิงโปสิงโปสิงโป
สิงโป
วินท้ายหาหลับหานอนละ
ถึงเวลาจริงแล้วพวกเราเต็มที่
ครบ20 คนแล้ว
แล้วเวลามันจะไปกินเหล้ากินยาเดี๋ยวไหนดูทรง
ไปเคลียร์ข้างๆนะ
โอเค
เวลาจริงแล้วไพ่ขอบทอง
เอาจริงแล้วด้วย
บอสแต่วันนี้แผนที่ไม่ขึ้นเลยนะบอสขึ้นปะ
ว่าไงนะ
วันนี้แผนที่ไม่ขึ้น
ผมบอกแล้วเมื่อวานมันเป็นเพราะแผนที่หรือเปล่า
เมื่อวาน
ใช่จริงนะ
ขึ้นรัวๆเลย
ผมไม่ได้อ้างนะอันเนี้ย
สรุปเกี่ยวที่วอลวะ
สงสัยจะเป็นใจให้เราว่ะ
วันนี้วันของเราอ๋อจบไปเลย
คือมันอยากเข้าวอลเข้าวอลมันจะขึ้นหรือมั้ง แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าวอล
จะบอกนะมันจะให้ต่อยในเดบิวไว้สัตว์ดูมันยืนเรียงกันอะ หันหน้าไปดูนะไม่ต้องไปมองมันอยู่ข้างหลัง ให้มันไปข้างหน้ามั้ง
เราหันหลังให้มันอย่างเดียว
สู้ๆให้ทุกคนจบตอนนี้เราจะเป็นตำนาน
ใช่
เชี่ยแก๊งมันมีตัวตลกด้วยเหรอ
โคตรปัญญาอ่อนเลย
ฟักทอง
ตัวโง่
ไม่ดูเตงนะ
อยากแปลกตั้งแต่
โลน
แต่ว่า ตัวโจ๊ก
เอายาเต้นไหมมียาเต้นไหม
จะบัฟไปเป็น
เฮ้ย
เอ้าแล้วไอ้ต่อยอีก
เช็คเลือด
อะไรนี่
แฮป
เช็คเลือดเช็คเลือดเดี๋ยวมัน
เฮ้ยเต้นเดี๋ยวขอร้องอีกนะน่ะเต้นน่ะเฮ้ยขอร้องกันน่ะเต้นน่ะ
ไอ้ทุกคนพอแล้วเซตตำแหน่งตัวเองเซตตำแหน่งตัวเองเช็คเรื่องเช็คเลือด
reflect ตัวเองทุกคนเริ่มใหม่เว้ยทุกคนเหมือนถือว่าเป็นการเริ่มใหม่เว้ยเต็มที่เว้ยทุกคน สิ่งที่ผ่านมาก็ปล่อยมันผ่านไปไป วินนี้วินตัดสินละ
บอสเราเดินออกไป
โทษทีว่าสิ่งที่ผ่านมาเราก็ชนะนี่ไม่เป็นไรเลย
ก็จริงแหละเพื่อน ก็ reflect ตัวเองไงให้แบบเริ่มใหม่ reset กันใหม่
ใช่อะเต็มครับเต็ม 100% เนี่ยเลย ตอนรอบนี้กูเอาจริงด้วยสัตว์ ไม่ค่อยได้เปิดหมดเอาจริงมานานไล่เฮีย ผ้ามันคอกูหนัก1,000 โลแค่นั้นแหละ น่ารักชะมุด ที่ แล้วได้เวลากูเปิดก๊อต I am the god ปิดหลอดเลือดเอาไม่ใช่ แล้วกูพร้อมแล้วมันนับคนเราด้วย
สิงโปร์เว้ยเพื่อนเพื่อนสิงโปร์สิงโปร์ สู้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 ทุกคนสู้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 เต็มที่ สู้เว้ย
กี่คนมึงอะ
นับดิ
โอเคเข้ามาเลย
เฮียเลย
ทำไมอ่ะงงไงคนเยอะอีกเหรอ
มันถามกี่คนอีกแล้วมันไม่นับเลยมันเอานะยก
นะ
บอส สิงโปร์ครับ
สิงโป สิงโปเต็มที่ทุกคน เอาให้สุดเอาให้สนุกเอาให้สนุก
โฟกัสโฟกัส
เดินช้าครับเดินช้าเดินไปเลย
แผนเดิมนะเดี๋ยววิ่งล่อให้เขามาเปิด กูไม่หลุดหรอกไอ้สัตว์ไม่ต้องมาเอาตัวหลุดของกู
ไปเลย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 
ช่วยพี่เลสช่วยพี่เลสช่วยพี่เลส
เฮ้ย
สวัสดีเฮีย
ล่วง
อ้าวล่วงแล้วเหรอตัวบัฟไอสัตว์กระจอกว่ะเฮีย
ไอ้กระจอกเอ้ยพวกมึงแม่งโคตรกระจอกเลย
เอาขยะล่วงแล้วเหรอไอสัตว์
ไปบ้าเพื่อนไหวบ้าเพื่อน
ไปโง่ไอ้กระจอก
เอาชักโครกตายแล้วเหรอไอเฮียไม่บัฟหน่อยเหรอรอบเนี้ย
ปล่อยเชี่ยกระจอกนี่เลยปล่อยไป
สวยเฮ้ยอย่าล้มอย่าล้ม
ไม่ล้มเลยไม่ล้มเลย
เฮ้ยตึงไปเปล่าตึงไปเปล่า ยืนครบป่ายสัตว์ยืนครบป่าโทษทียืนครบป่ายเฮีย ยืนครบป่าโทษที ยืนครบป่ายเฮีย ยืนครบนะ ยืนครบนะไปอุ้มศพอุ้มศพมารวมอุ้มศพมารวม
จอกไอ้เหี้ย
ยืนครบนะ ยืนครบนะ
ยืนครบเลย
กูสมเพชพวกมึงไหว
ขี้ตีนเลยเหี้ยกระจอกมึงมโนทำเหี้ย
นะหายโคตรใต้ตี มโนชิบหายสัตว์มโนหนึ่งหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูดิพวกกูล้มมันไหมไอ้เหี้ย
ไร้ฝีมือมากไร้ฝีมือมากยืนกันครบไร้ฝีมือ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกแอดมินอะไรกูปะวะไอ้สัส
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิเหี้ยติ๋ม
ถ่ายรูปดีถ่ายรูปดี
เรา20คนเหรอวะ
เอ้ยบางคนยืนไม่กระเพกบางคนยืนไม่กระเพก
เออกระจอก
เย้ถ่ายรูปนิดนึงเถอะ
โอ้คนเดียวไหวเหรอ
อะไรอะไรอะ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 ร้อนหนออะไรอะ ร้อนหนออะไรอะร้อนหนออะไรอะร้อนหนอร้อนหนออะไรอะ ฮะร้อนหนอ โธ่
วิ่งมาทำไมอ่ะวิ่งมาทำไมอ่ะ
มึงฟังกูไอ้เชี่ยนี่มาช้าเพราะว่ามันตุ๊ดไงแบบเห็นเพื่อนโดนต่อยแล้ววิ่งหนีไงไอ้เชี่ย
เอาเพิ่งมาเหรอชายาเต้นอยู่หรือเปล่า
จะรับบทวีรบุรุษ
ไม่บอสมันกลัวกูมันเลยไปแอบมันเห็นหน้ากูไม่ได้ไง
ไอ้พี่เขาจะรับบทวีรบุรุษหรือเปล่า
เต้นยังไงวะเต้นอย่างนี้หรือเปล่าเต้นอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อเต้นอย่างนี้หรือเปล่าครับงงนะ
เดียวเรื่องคนเดียว
ใช่ไหมครับเต้นอย่างนี้หรือเปล่างงนะครับแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
เราเรื่องคนเดียว
ขี่ม้าขาว
เฮ้ยลูกคนเดียวเองเหรอ
ต่อยเก็บหมดอย่างเงี้ย
มาใหม่
มันคิดว่ามันเป็นทานล้อเหรอไอ้เชี่ยวิ่งมาต่อยเชี่ย
ทำไมรัดเตียวอ่ะ
คิดว่าตัวเองใส่ถุงมืออยู่
ไม่
ยาเต้นใช้ยังไงโอ้ใช้แบบนี้หรือเปล่า
มันคิดว่ามันแบบว่ามันเก็บหมดไงคิดว่าเราเหลือกัน2-3 บาทไงแต่โทษทีพวกกู
เอฟ
ไอ้
โทษทีว่ะ
สายฟ้า
ไอ้หมอมาแล้วหมอมาแล้วพอแล้วไปไปไป พอแล้วเพื่อนไป
เอา
ฝีมือดูแค่นี้แหละ
สายฟ้าบอสมาสาย
กด X กด X ก่อนไอ้เหี้ย
นาย
มันเหลืออีกวินนึงเหรอมันเหลืออีกวินนึงเหรออ๋อโทษทีไม่เล่นแล้วนะ
ชนะ
เอาง่วงนอนแล้วอ่ะพอดีง่วงแล้วอ่ะโทษทีนะ F F
บอสเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
ไปเก่ง Warzone ต่อนะครับบาย
ไปเก่ง นะพวกมึงไงพวกโง่
ไปแล้วครับไปแล้วครับพรุ่งนี้มีเรียนนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไอ้ Warzone ไปพวกมึงอ่ะโอ้เก่งที่สุดนะ
มันต่างระดับกันนะน้องมันต่างระดับกันนะน้องมันต่างระดับกัน
ซ้อมมาเก่ง
ที่สุดนะพวกมึง
ต่างระดับกันมาต่างระดับกันมาต่างระดับ
เขาดูนี่ของจริงตอนแข่งจริง
แต่ไม่ต้องรับว่าโนสองกระจอกเนาะ
ไม่แล้วไอ้เสี่ยวทีไอ้เสี่ยวทีอยู่ไหนอะไอ้เสี่ยวทีอย่าเถียงนะอย่าเถียงนะเสี่ยวทีอะ
ไอ้ไข่นุ้ยอะไอ้ไข่นุ้ย
ไอ้เหี้ยกูล้มว่ะไอ้สัตว์เพื่อนโทษทีกูล้มยืมบีลิสไอ้ควาย
โอ้โหบ๊อบ
ไปเว้ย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 
ตื่น6 โมงไอ้เหี้ย
ครับ
หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะพี่บ๊อบบี้ ไอ้เลือนไอ้เลือนจำปองตีน
เจ้าคุณแผนอยู่ไหนอะ
หนุ่มนี้จะถ่ายรูป